รู้เท่าทันการบาดเจ็บตอนเอ็นร้อยหวายอักเสบจากการวิ่ง ดูสิครับนักวิ่งคนนี้ท่าทางแปลกๆจะวิ่งหรือเขย่งกันแน่ครับเนี่ย อุ้ยเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายแน่เลยท่าทางอาการไม่ค่อยดีครับอย่างนี้ต้องจัดให้ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญช่วยหาคำตอบด่วนเลย อาการบาดเจ็บและสาเหตุของเอ็นร้อยหวายอักเสบเป็นอย่างไร
เมื่อมีอาการอักเสบของเอ็นร้อยหวาย จะสังเกตว่าจะมีอาการ ปวดที่บริเวณเอ็นร้อยหวายหรืออาจจะกดเจ็บ หรือว่าถ้าหากว่าตรวจดูจะเห็นว่ามีอาการแดงหรืออาจจะบวมบริเวณที่ เกาะของเอ็นร้อยหวายคือบริเวณส้นเท้านะครับในขณะที่ทุกก้าวที่เราเดินนะส้นเท้าจะสัมผัสพื้นก่อนนะครับแล้วก็จะยกขึ้นมาในลักษณะนี้นะทุกทุกก้าวที่เราเดินเนี่ยส้นเท้าจะสัมผัสพื้นก่อนถ้าหากว่าส้นเท้าสัมผัสพื้นเนี่ยเอ็นร้อยหวาย ก็จะตึงตัวนะทุกครั้งไปนะซึ่งแตกต่างกับการวิ่งเร็วการวิ่งเร็วนั้นเนี่ยนะฮะ ปลายเท้าจะจิกลงนะฮะจิกลงโดยส้นเท้าอาจจะไม่สัมผัสพื้นเลยเพราะฉะนั้นส้นเท้าจะ ยกขึ้นตลอดเวลาเพราะเพราะนักวิ่งเร็วนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเอ็นร้อยหวายอักเสบนั้นจึงน้อยกว่า นักเดินทนนะหรือเดินไกลหรือพวกนักวิ่งเหยาะๆนะครับหรือเราเรียกว่าจ็อกเกอร์
การรักษาตนเองเบื้องต้น หากมีอาการเจ็บปวดที่เอ็นร้อยหวายควรหยุดวิ่งก่อนครับให้ประคบเย็นบริเวณที่ปวดนาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทุกๆสองชั่วโมง ใช้ผ้าพันบริเวณที่ปวดและยกเท้าสูงหากมีอาการปวดและบวมมากควรรีบพบแพทย์ และสำหรับผู้มีอาการเอ็นร้อยหวายอักเสบนั้น เรามีข้อแนะนำให้นักวิ่งนำไปปฏิบัติเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บครับ การป้องกันการบาดเจ็บ หนึ่ง รองเท้าที่ใส่ควรมีส้นหนา สอง ไม่ควรวิ่งบนพื้นต่างระดับและพื้นแข็ง สาม ไม่ควรเพิ่มความเร็วอย่างฉับพลัน สี่ ควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องก่อนการวิ่ง ห้า ควรบริหารกล้ามเนื้อน่องให้แข็งแรงอยู่เสมอครับ หก เปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่ เมื่อพื้นบริเวณส้นเท้าสึกกร่อนมากแล้ว สำหรับผู้ที่เป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบผมขอแนะนำท่าบริหารร่างกายเพื่อบริหารกล้ามเนื้อน่องและบริเวณเอ็นร้อยหวายให้มีความยืดหยุ่นและแข็งแรงมากขึ้นมาฝากครับ หนึ่ง ท่าถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า ยืนหันหน้าใช้มือยันฝาผนังหรือจับขอบโต๊ะไว้ เหยียดขาซ้ายไปข้างหลัง ส้นเท้าวางราบกับพื้น ย่อเข่าขวาลงจนรู้สึกตึงบริเวณเอ็นร้อยหวาย ทำซ้ำอีกข้างในลักษณะเดียวกัน สอง ท่าเขย่งเท้า ยืนตรง เขย่งเท้าขึ้นลงให้เต็มที่อย่างช้าๆ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อเซต วันละสามเซตครับ เพิ่มความยากด้วยการยืนเขย่งขาขึ้นลงทีละเท้า ควรบริหารอย่างนุ่มนวลไม่กระแทกพื้นแรงๆจนเป็นอันตรายต่อเอ็นที่บาดเจ็บ สาม ท่ายืนบนพื้นต่างระดับ ท่ายืนบนพื้นต่างระดับ โดยยืนให้ส้นเท้าพ้นพื้นออกมา และถ่ายน้ำหนักตัวไปที่ส้นเท้า เพื่อยืดกล้ามเนื้อน่อง และเอ็นกล้ามเนื้อข้อเท้าด้านหลัง ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแผ่นฝึกการทรงตัว ก็ลองมาทำท่านี้กันดู เพื่อเพิ่มความมั่นคงของข้อเท้า ให้ยืนทรงตัวบนแผ่นฝึกทรงตัวด้วยขาทั้งสองข้างไม่ย่อเข่า พยายามทรงตัวบนแผ่นฝึกทรงตัวให้นานที่สุด เพิ่มความยากด้วยการยืนทรงตัวด้วยขาเพียงข้างเดียว เห็นไหมล่ะครับ ถ้าเพื่อนนักวิ่งมีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการวิ่ง เรื่องบาดเจ็บก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สักนิดเลย ได้เวลาไปวิ่งกันแล้ว ไปด้วยกันนะครับ